แล้วติดไม่ได้ใส่ละ
เออนี้ แก้ยากนะเว้ยนิสัยที่มันติดไปแล้วอ่ะ
นิสัยยิงก็แก้ยากกันเพื่อน
โอ้โหเฮียพอไม่ยิงแม่งใส่ยับเลย
คำพูดพวกมึงเหี้ยอะไรเยอะแยะวะ
เฮ้
เสียงอะไรวะมิก
เด็กช่างเด็กช่างเด็กช่าง
เด็กช่างเด็กช่างเหรอ แจ็คสมกอ่ะ
เออได้
อย่าพึ่ง
ผมมาหลอกกลาง
เอาบอมให้กูได้แจ็คป่ะ
เอาสมกไงเป็นแนวงั้นอ่ะนะ
ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
เป็นแนวตามมา
มาใกล้กัน
แป๊บ
อ่ะเนี่ยอ่ะสมกแบบที่หลวงพี่
บอกหน่อยหน่อย
ข้างหลัง back site ดู
ไปโยนนั่นให้โยนนั่นให้หลวงพี่แป๊บ
เออระวังหลังนะ back site มีไป
ไอ้มันไปอยู่
นี่หลังมีแถบ
บีกันหมดเลยเหรอ
ตรงระวังตรงนี้มองตรงนี้กูหน่อยดิ
สามเมก อุ้ย
มาเก็ตมอง
ระวังนี่เราดูระวังนี้ระวังตรงติ๊กกัวดูไว้หน่อยคน
ดาเมจแม่งรุนแรงจัด
มืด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 
ใจเย็นใจเย็นพดแพนได้ใจเย็น
มีแชมเบอร์
เพื่อนหน่อยเทรดเพื่อนหน่อยเทรดเพื่อนหน่อย
อะไรวะ
หุ้ย
44แชมเบอร์14
แชมเบอร์30แชมเบอร์30
เลยยิงเป็นชาติเลยอ่ะ
สวย
นี่ไงนัดเดียวไอ้เหี้ย
สวย
นี่ไงล่ะนัดเดียวไอ้เหี้ยเขา
ไอ้เหี้ยใครบอกเพื่อนกูไม่ต้องพีกว่า
ไม่ผมบอกไอ้บอยมิกตะกี้บอยมิก
ตายแล้วเพื่อนตายแล้วกูตายแล้วเพื่อน
ถ้ามึงไปพีตาย
เอ้ย
เมื่อกี้ไม่มีแท็บไซเฟอร์ใช่ปะ
นี่
มันจะมีได้ไงทีมมันไม่มี
ทีมมันไม่มีไซเฟอร์ทีมมันไม่มีไซเฟอร์
แท็บไอ้
ไหว
เจ็ดล็อกอะ
ไอ้เหี้ย
เวลามึงเล่นน่ะมึงดูภาพรวมไอ้เหี้ยมองแต่จอมึงจะไปรู้เหรอพูดเล่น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  พูดเล่นพูดเล่นหน่อยดิ
กูตลบเลยเหี้ย กูตลบ
ไอ้มิกเดี๋ยวถ้ากูมองไปมันอยู่ตรงนี้มึงยิงเล็งตรงนี้ให้กูด้วยกูเล็งไม่ได้
ตรงไหนวะ
ตรงบนกล่องอ่ะ เออใน market บนกล่อง
แป๊บ
เอาไหม
กูเช็คใกล้ก่อน
พอให้ครับ
เรียลมิกซ์
แอนติ้งนะ
มิกขึ้นไปเลยมิกขึ้นไปสวย
กูติดนะเนี่ย
เอามิกมันมิกสวย
ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย
เฮ้ยมิก
ดีๆกำแพงวาลีกำแพงวาลีกำแพงวาลีไปแล้วกำแพงวาลีไปแล้ว
เชี่ยวิ่งไล่ว่ะ
มิด
มาบ้าแล้วระวังแฟดไปมิกแฟดกูหลบได้กูหลบได้
รถแฟดมิกมิกรถแฟดมิก จบเกม
กูมอไซค์ไปดิเฮีย
คนข้างดีนะเว้ย
ไหนไหนมอไซค์วะ
เฮ้ยบ้ากูปากเถอะวะอยู่ให้ถึงเที่ยงคืนก่อนมึงอะ
เฮ้ยขุนเข้าอะไรน้ำใจ
ไอ้พี่ขอเชอรี่ไปดิ
ไม่ใช่กูครับ
ใครมีวะ
ไอ้หลวงพี่อะมี
ไม่มี
เฮียบอมไปแพนหลวงพี่บอมไปแพน
อุ้ยเชอรี่อยู่กับใคร
ไอ้เฮียตัวเงียบไอ้สปอยไหน
ขอเชอรี่ไปผม ไอ้พงขอเชอรี่หน่อย
ทำไมไม่ได้ยินทำไมไม่ได้ยินทำไมไม่ได้ยินเอ้ยขอเดานะขอเดาใครไปนะไอ้เฮียสปกดาก
อ่ะแล้วมึงจะสลับจอมามึงมาดู
ไม่สลับไม่ได้สลับ
อ้าวใช่เหรอ
หัวมันเอา เพื่อนมาเยอะแน่เลยว่ะ
ไอ้มิกมึงว่าแมนยูชนะเท่าไหร่วะ
เก็บวันติไปเก็บวันติไป1-1ดิ
เฮ้ยโอ้โหภาพ
สเปกเตอร์โยนปืนในพงให้ไอ้พงเอาปืนในพงไปดิ
เอาปืนมาน้องเอาปืนมาเอาปืนมาพี่เองพี่เองพี่
เดี๋ยวกูหายก่อนมิกใจเย็น
มันเจอแล้วโอ้หมีกู
ไปดิไม่เข้าดิไม่มีก็เข้าดิ
เจอที่ไหนอะ
มันไหวปะวะไอ้มิกเอาหลงไป โอ้หลงไปหาไปแล้วเหี้ย
เจ็ดยูทีที
ขอแฟดหน่อยขอแฟดให้พี่กูหน่อยขอแฟดให้พี่กูหน่อย
อ้าวโอ้โห กูว่าแผนมันเข้ามายิงกูได้ไงเนี่ย
มิกดื้อมิกดื้อ
ไอโซ่ตัวนี้มันไม่แฟดวะ
ไม่มีแฟดไม่มีแฟด
เอาให้ขอโทษครับขอโทษครับ นี่ดู
พี่คนนี้ไม่นั่ง
ไปกูยืมปืนที่พงมาดีกว่า
พี่คนนี้ให้บอลแม่นมากพี่คนนี้ให้บอลแม่นมาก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 
พี่คนนี้ไม่มีนั่งคนนี้
อย่านั่งนะอย่านั่งให้
ไอ้นี้พี่คนนี้ไม่มีนั่ง
แล้วถ้านั่งนี่นั่งแล้วหนึ่งเนี่ย
อ้าว
สู้กับความคิดตัวเองครับตอนนี้ หลอนเลย
ดิ้งดิ้งดิ้ง
โอ้130
มันหลายมุมทำไมวะ
เฮีย
ต้องเล่นมุมให้มันแบบว่า ดีกว่านี้หน่อยครับแต่โอเคแล้ว
อย่างนี้มันอยากจะแรงอัพบอกว่าเฮ้ย ไปเดี๋ยวเพื่อนๆไป
มีใครเอามังกรดำมาครับมีใครเอามังกรดำไหม พี่มิกเอามังกรดำมาครับ
มังกรดำไม่ได้ผล
ตีมาร์เก็ตเมื่อกี้มาร์เก็ตมีแน่นอน
มึงไม่ตีเองวะน้องเฮ้ย
ไอเบกกูไม่มี
ไอ้เหี้ย
อะไรหลวงพี่
อะไรครับอะไรครับเฮ้ย
แม่งตายตัวแรกเลยหลวงพี่
หลวงพี่มันขึ้นมาไอ้เฮียแล้วก็เงียบเลยคืออะไรหลวงพี่
ตรงลิงก์อะตรงลิงก์มีตัว
เอาเลยมิก
ไอ้ไซมีเว้ย
โยน double damage อะไร
ถือบอมนะ
โอ้ยเฮีย double damage ไม่ช่วยอะไรว่ะพัดจริง
ถอยมา
เฮียนัด
ช่วยเลยว่ะพะคือ
เอาไงดีวะพี่
พัดหมายถึงพัด
อย่าเพิ่ง
เงียบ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 
ขอ20วิดิ
ทำเสียงวิ่งกลับดิสักสองสามคนน่ะไป เอาเฮียแล้วกู
ไม่ช่วยเฮียอะไรแล้วมิก
มิกสวย สวย
เว็บ crashing
นิ่งนิ่งไว้ก่อนใจเย็นใจเย็น
ไม่ปกติ
โอเคนิ่งละกูปล่อยเมาส์ละ
เฮ้ยมิก
หมาเคลียร์ไซส์ฮะ
ไม่
รอยแจ็คสวยมาก
เอลโบ
เอลโบตัวนึง
ตัว
อุ้ย
เฮ้ย ไปแล้วพี่เจ๊กูไปแล้วเวลามี คิดเร็วทำเร็วครับ
เดดล็อกโดนกูไปศูนย์
มึงเห็นมันไหมเอาจริง
ๆไม่เห็น
เพราะกูได้ยินเสียงคนปิดประตู
มันเล่นบีมันเล่นบี
ใช่มันมีคนปิดประตูอยู่ตะเกีย
มึงต้องวิ่งเจ๊ผมวิ่งไปเอแล้ว
แต่กูว่ามันน่าจะโยกนะถ้าตอนเจ็บตายมัน
เดินโยกอย่างกับจิกโก้ดิดูสอง
มีแท็บนะปกติ
ใช่มีแท็บ กูไม่สน
ก็ตีมาวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้ว เอาคาถาหนามวงกลมคาถาหนามวงกลม
วงกลมวงกลมวงกลม
ดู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 มึงดูมันจะนึกว่ากูไปเล่นข้างหลังมันจะนึกว่ากูไปเล่นข้างหลังก็เฮียแล้ว
แล้วกู
โอ้ย
ยังไงล่ะไอ้เหี้ย
แล้ว
เจ๊นั่งยิงด้วย
พ่อหนุ่มเกือบนั่งยิงนะ
ไอ้ผมยิงได้ก่อน
นั่งแล้วมันนั่งแล้วมันนั่งแล้ว
ใช่ใช่
ไอ้ที่ผมยิงได้ก่อน
ยิงก่อนครับ
ยิงได้
ตายก่อนฝั่งนู้นตายก่อน
มันนั่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ตะกี้
เห็นไหมแอบย่ออยู่
VAR ดิมึง VAR ดิเฮียมึง VAR ดิ
กูมีเดี๋ยวกูเอาให้
แอบย่ออยู่อะ
ดับดับดับไหนที่พัด
ไอ้เหี้ยเป็นเรื่องเป็นราว
ไอ้ทิชชู่
เรื่องมันตายก็ดีแล้วเพื่อน
เออ
แล้วผมนั่งไม่นั่ง
ไม่นั่งไม่นั่งผมเห็นผมเห็นผมเห็นไม่นั่งไม่นั่ง
ดับบริมิก
เด็กเวียนตี
ดูคนอื่น
ไอ้มิกถ้ามึงบอกมันไม่นั่งมึงเอาปืนคืนมา
เขาด้วย
เออนั่งก็ได้พี่นั่งเดี๋ยวพี่
นั่งก็นั่งไว้
เอา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยน้ำบัง
อะไรไผ่
น้ำบังน้ำไอ้แจ็คเป็นคนแข่งเหรอมิกมิกดีๆมิกสวย
สองตัวมิดสองตัว
มิกมิกมิกขวาเดิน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 เออ
สวย
พี่โหดว่ะ
โอ้มันไม่โดนเลยเหรอวะมิกเอ้ย
เพื่อน
ไอ้ที่มังกรดำมันของดีจริง
ก็กูบอกแล้ว
มีอยู่ตรงนี้
ปืนนะฮะขอปืนนะฮะ
เว
ดรอปได้นะพี่
ไม่ได้มังกรดำเมื่อกี้ไม่ถึง20หรอกมิก
รออะไรอ่ะ
ดับคืนมาเลย
ผมกดตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวให้มิกอยู่ตรงนี้ก่อนอะเคลียร์เอโบก่อนแล้วค่อยติมึงวงกลมมึงวงไปเป็นอย่างนี้นะ
ไอ้เหี้ยแมนยูแม่งเตะกับบอท
เนี่ย
เออเราเล่นแค่ใน site พอเราไม่เล่นตรงนี้
กดเลยได้นะเว้ย
เคลียร์เอโบก่อน
ไม่มีซ้ายมีลองในซ้าย
รีบรีบรีบนี่แบบมิกเข้าดิ
มีไหมมีไหม
ไม่ก็เปิดไว้เฉย
มีไซเคลียร์
จังหวะมึงโดนยิง
แพนเลยแพนเลยมิกกูหมาฮะ
มิกซ้ายมิก
120 120 120บิด
ลองมันแฟดลงลองมันแฟดลง
สองตัวตรงกูสองตัวสองตัว
ผมเล่นข้างนอกแล้วนะ
บิด120บิด120เจ็บเจ็บ
เออรี่ตัวหนึ่งเออรี่ตัวหนึ่ง
พี่ดู
เออรี่ให้มองให้มองให้มองให้แอบไว้แอบไว้
โอ้โหเชี่ยสองตัวสองตัวสองตัวแล้ว
สวยไอ้นี่สองตัว
ด้วยกันอยู่ด้วยกันเลยบิด120นัดเดียวพอ
โอ้ย
เอาหรอกพี่เอาเจ็บแล้วเจ็บแล้วอย่าให้มัน save อย่าให้มัน save
ออฟมันออฟล่ามันล่ามันต้องล่ามัน
อย่าให้มัน save หลังน้ำเนี่ยมีหลังน้ำเนี่ยมีพูดไปงั้นเลยไม่มีหรอก
มัน save off สิ
ไอ้ห่า
โอ้ยคือหลวงพี่ peek เอามันก็ไม่ได้ save op แหละ
เนี่ยมัน save จนได้ไง
ว่า120 120 หลวงพี่เขาดับเอ้ยไม่เอาไอพีทำไม
เป็นติดมาร์เก็ตเต็ม
เดี๋ยวดูมันยังไม่ยิงเลยเนี่ย
ตอบได้คน
เดี๋ยวดูนี่มันเล่นกันอยู่ กูคมว่ะ ไอ้เหี้ย
ธรรมดาเพื่อน
ไม่แมนยูเขายิงไงเขาจะให้ผมดูผมก็ต้องดู
เจ๊กวอลกลางแบบ
แต่ขอในลีกของผมอย่างนี้แล้วกัน
มีมิก
ลอง
มันตีมาร์เก็ตได้มันปิดประตูอ่ะ
ขอในลีกของ
แค่นั้นเอาเฮ้ย
ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
เอา
สวย
มองแล้ว
back site back site back site back site
เอ้ยมึงไอ้นี่เพื่อนมันเนี่ย
ดวนตีดวนตีกูวะ
หลังมาตัวนึงหลังมาตัวนึง
กูโดนอะไรวะนัดแรกออฟคอเด็ดล็อกไม่กูมีเกาะ ที่เด็ดล็อกไม่โดน
มันสเปรย์เปล่า
เล่นลึกได้
ข้างหลังมันสเปรย์เข้ามา
มันตีนให้ มอง กูมองมาร์เก็ตให้มึงช่วยพัดไอ้เจ๊ก
ไอโดนแฟดน่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ตรงเยอะเยอะเยอะ
สองตัวทางมึงอะ
อ้าว
สวยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามาร์คกู
บีด120
บีดโลมาร์คให้มาร์คให้มาร์คให้
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
มาร์คธงมาร์คธง
ในไทย
เห็นใช่ป่ะ สวยคมสวยโลน
เมื่อกี้มาร์เก็ต3ตัวเลยเฮีย
กูเดินงาน เพื่อนกูเดินเล่น
แล้วใครเดินเล่น ถ้ามึงเดินงานอ่ะ
ไอ้ปีมันเอาออฟยิงกูนัดเดียว เฮ้ยน้องเต้ยขับอะไรวะ ไอ้หัวเราะยอสกอร์พี่เหรอ
เฮีย เขาไม่หัวเราะมึงหรอกเจ๊ก
เฮ้ยหลวงพี่ซ้ำแลมวะ
เอ้า
ซ้ำแรมจริง
ไอ้
บีดมันตีนะบีดมันตีนะ
สมองมิดสมองมิดเข้าเอช็อต เข้าบีเข้าบีไป มีกลิ่นนะไอ้เฮียเจ๊กเฮ้ย
เอามองไม่ได้เจ๊ก
ลุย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 
ระวังมันบึ้งมา
ลุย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 
เอ้าเฮ้ย
ใครเป็นเฮียอะไร
ตรงไหนมิกตรงไหนตรงไหนตรงไหน
stream นะเดี๋ยวกูมา
ขวา
มีมันเป็น stream เดี๋ยวกูมา
เลยสัตว์โดนงี้ ใครไปวะ เฮียซีดเหรอ
โอ้ยเฮียนี่ยิงกูอีกละ
คงช่วยหลวงพี่
ติดเลย
ยี่มันเห็นเหรอวะ
ขวาตัวหนึ่งตัวยิงไอ้มิก
เฮ้ยอย่านั่งอย่านั่งอย่านั่งอุ้ยเฟียวอยู่เฟียวอยู่ เฟียวอยู่
แชมเบอร์ อ้าว
เมน ออฟกลางเหรอ
ไปไหนวะ
ไปบอกเดี๋ยวมา มันบอกมันจะไปหาหมอปลา
เอาดีๆมันจะมาไหม
ไม่รู้มันบอกเดี๋ยวมามันพิมพ์มาว่าเดี๋ยวมา
เล่นเอดิวินหน้าก็ได้
มันบอกรีคอม เดี๋ยวกูเอาเชอริฟเก็บห้าก็ได้
มันมีออฟ
มาก็มาขวาไปถอยมาพงใจเย็นเจนขวาสองตัว ถอยพง
ห้าเก็บสี่ก็ได้เก็บห้าไม่ได้
เอามาแล้วต้องกูจะเอาออฟอะ
ใจเย็นเจนถอยมาถอยมาถอยมา สองตัวที่เอแล้วเว้ย
ต้องเบรนะ
มิกเลื้อยได้นะ สวย2 A
ซ้ายซ้ายโอเมนเดินซ้าย
เออ
มันมีอันติ
ตัวเดียว
เด็ดล็อกไม่ต้องอยู่นี่
โอเมนอยู่ไหนโอเมนอยู่นั่นปะ
ไม่ได้เป็นเดดล็อกเป็นเดดล็อกกับ
เอาเข้าบีไปเลยบีเคลียร์
อันละพง มาด่วนเลยพี่
ก็ออกไปเลยข้างนอก
กันได้แล้วนะ
5-5บีด 5-5
มันตลกไหมเนี่ยเฮ้ย ใจเย็นเต้น
ให้พงมองให้อยู่ให้พงมองให้ สวย
มันติเลย
เตะ
กูเล่น
มีแถบบ้างนะ
มาแค่ไหนได้ปะ
ยังไม่กู้มันยังไม่กู้มันยังไม่กู้
วาร์ปวาร์ปวาร์ป
สวย ยังไม่กู้นะมันยังไม่กู้นะ
มันไปลึกไปแล้วตะกี้
หัวขวาขวา
ยิงอยู่มันยิงอยู่มันยิงอยู่
สแปมไม่ได้นะมึงจะรีบอะ กดแล้วกดแล้ว
โอ้โหเฮีย นิดเดียวนิดเดียว
ไอ้เหี้ย เล่นเกมยิงปืนเอามีฟันเขาซะแล้ว
เอ๊ะมึงกระโดดทับกันเฉยเลย
เรื่องมันกู้แม่
ใครเข้ามา
เสียงอะไรวะ นี่นะคอมชนลื่น
จบกัน จบพ่อบอกรีคอมรีคอม
กินมาม่ารสอะไรเดี๋ยวคุณไปวันนี้ มาม่าแห้งมาม่าแห้ง
แห้งเหรอโอเคดิถ้าแห้ง
อร่อยมันมีโคชูจังกับไอ้ไข่เค็มมาอร่อย
ผมชอบสีดำ
ก็สีดำก็โคชูจังไง
มีรสไข่หวานปะ
ปิดกลางกัน
อื้อนี่หว่าใช่ไหม
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
พี่แพนได้ไปรถ
โอ้
ไปแพนหลงเว้ย
หลังมาตัวหลังมาตัว
หลงเว้ย
อุ้ยไปนั่งยิงกันแล้วไอ้เหี้ย
หลังมาเมื่อกี้หลังมา
เออ
คงอันติ
ยิงกล้องกูมันยิงกล้องกู
มีคนจับตาดูกูเยอะกูเลยนั่งเลย
ต้องดู
เริ่มติดนั่งละเริ่มติดนั่งละกูต้องเผาๆเดี๋ยวละ
ไปโยกเลย
กวนตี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 
โอเมนโอเมนโลโอเมนโลนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว
โอเมนเมียนติป่ะพวกมึงวิ่งไปเอเลย
โอ้เลย
โอเมนเจ็บโอเมน149
เดี๋ยวผมยิงทำเสียงเลยหลวงพี่
วิ่งไปเอวิ่งไปเอเออมึงวิ่งไปเลย
ไอ้กูพูดได้กูพูดได้โอเมน80
สมองสองอัน
ว่าไงครับนครชวนเหมียว
เลยเอ
ดู stream ไม่ได้วะ
เล่นวี
อ้าวมันดับเหรอ
ป่าเน็ตกูไม่ดี
วิ่งกลับมาเลยละ
มานี่มานี่
เฮ้ยจะเอาไงกันเนี่ย
ของพี่เนี่ยมันว้าไปนู่นนะ
เหรอ
เออ
ไม่ทันวะ
เวลา
ไม่ทันละ
เอาเนี่ยแหละ
ว่าแพ้เนี่ยวินเนี่ย
จะอยู่ที่สีแล้วกูจะมีกษัตริย์กันไปทำไม
ต้องแพ้ไม่งั้นมันตีนะเว้ย
มีกล้องพง
ซีทีโอเมซีทีบีด
บิดที
นั่นแหละอยู่ทางซีทีหมดละไม่ดีเลยไม่ดี
ออกไปเล่นนอกเลยไหม
สกิลมันครบต้องตักต้องตัก
เฮ้ยโอ้โหดีดแต่ว่าปืนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนกูไม่โดน
มาร์คให้มาร์คให้มาร์คให้
มาร์ค มันนึกว่าโดนมันนึกว่าโดน
เฮ้ยมันจะแง้มมึงอะจะแง้มมึงอะ
ใจเย็นใจเย็นกูแง้มเองกูแง้มเอง
คุยกันคุยกันไม่คุยกันแล้ว
80 80 80
อ้าวโห
เมื่อกี้หลวงพี่ตอนพีคหลวงพี่พีคปะหรือว่ามัน
หลวงพี่บอกใจเย็นแล้วหลวงพี่พีคไปทำไมอ่ะ
ต้องบอก
ต้องการคำตอบครับตอบ
อันนี้เรามาจับเรามาจับเขาเรามาจับเขาคุยกัน
ปกติใส่คนอื่นวันนี้เดินลุมไปดิ
ไม่ใช่การลุมครับเราแค่แบบว่าเรานั่งคุยกันนั่งแบบว่า
ไม่เป็นไรเฮียเราเดียว
ไอ้กูขอเก็บมันติได้ปะ
เต็มทำไมอ่ะไม่เป็นตังค์
พี่มิกูกัด
พระโดนเยอะจังพี่วันนี้วัตฟัก
ชิลน้อง
ปกติใส่คนอื่น
ถือว่าเป็นการสร้างความกดดันเผื่อไปแข่ง
อันนี้ปกติเหรอพี่
ปกติ
โอ้โห
เป็นการทดสอบความกดดัน
จริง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 
เฮ้ยใครมีปืนยิงให้หน่อยได้ไหม
ไม่ทันละ
เฮียมันจะพังเหรอ
ไม่ทันแล้วมันต้องยิงตั้งแต่วิสองวิแรกอะทันโอเคสัตว์
ดัน
กูยังไม่กินมาม่ามึงให้กูโอเคทำไม
เออช่วยหนูหน่อย
เช็ค
อันนี้มึงมีที่บ้านหรือว่ามึงต้องไปซื้อ
ไอ้พงเลื้อยอยู่อะไปเก็บปืน
เลื้อยดิปืนมันก็เลื้อยมาช่วยด้วยอ้าวมีปืนนี่หนุ่มยอด
ลอยพงเล่นได้ปะ
ถ้ามึงโดดลงติดเลย
แชมเบอร์อยู่
เรียบร้อย
คิมุจิไปแล้ว
เข้ามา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 
แชมเบอร์มันดันไปตรงนั้นมันมีแชมเบอร์ด้วยมันยิงตายแชมเบอร์
ขี้มูจิ
โดน
ขี้มูจิ มันไม่รู้มึงมิกมันไม่รู้มึง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โอ้ปืนไก่นี่ว่ะกูนึกว่าปืนดี
สวย
เป็นดีพี่
เมื่อกี้มันล้อเทรดแล้วอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันตามมาแล้ว เอ้ใครเชิญเข้าปาร์ตี้ไอ้เหี้ย
อ้าวผม
นี่ซีดนะนี่พี่ซีดนะ
นี่ยกคนแต่ว่าเฮ้ย
ดูบอลเสร็จ
ติเอแล้ว
อ่อยเบงกันนะ
เดี๋ยวอันติเดี๋ยวกวนติในไซส์ให้ จะแจ้งกวนติเดี๋ยวกวนแล้วมึงเดิน
ตาก่อนนอนเว้ยเฮีย
ฮัลโหลคุยใครเนี่ย
เดินเล่นเล่นเอโบก่อนเล่นเอโบก่อน
คุยกับใครครับเนี่ย ตรงนั้นแหละ
ปิดเลย
มีตัวหนึ่งเอลิงตัวหนึ่ง
โบใช่ไหม
เอลิงตัวหนึ่งโอเมน
เอายังเอายัง
ยืดเอโบ
มีวันติให้วันติให้วันติ
ตีเลยตีเลย
ตับเจ็ตมา
ได้เจ็ดได้เจ็ดเจ็ดแล้วจะไม่มีปืนเสร็จกูละ
เฮ้ย
ปืนด้วยเหรอวะ what the fuck
ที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 
อ๋อเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เชี่ยมันใจจัดไม่มีปืน
หนูโดนตัน
โดนไอสัตว์เอ้ย ข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามีบีท
ข้างหน้ามิกโอเมนอยู่ข้างหน้า
ดูให้กูทางได้ปะ
สวย
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ลิงมีเดนล็อกอีกตัว
เนี่ยตัวนี้นะ
สวยสวย
สวย
สวยสวย
โอ้เกโท ข้าง
พี่ไม่ได้มาทุกวันไม่ได้มาทุกราวพี่มาเราท้าย
หลวงพี่ไหว
อย่า MVP เลยอย่า MVP เลยเดี๋ยวปิดตาก่อนปิดตาก่อน
หลวงพี่เปลี่ยนตัวไหมหลวงพี่เปลี่ยนตัวไหม
ไม่ใช่มึงว่ะไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
หายละไอ้ยิบผงแน่เลย
อัด99/100
หลวงพี่หลวงพี่
ไอ้เกม
พี่แล้วล่ะ อ๋อหลวงพี่ตอบอะไรเกมกูได้ขึ้นสองไปเลย
มาไปมาเล่นเลย
เฮ้ยหลวงพี่
ไม่ค่อยอยากได้ MVP เท่าไหร่เลยว่ะ
ตาไม่ขึ้นนะพรุ่งนี้ร่วงนะ
มี ไม่มีร่วงไม่มีร่วง ไปดิไปนั่นไปเล่นวันเป็นวัน
อ๋อไม่เป็นไรหรอกผมเล่นมันเป็นวัน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมก็แซงแรงของพี่แล้วแป๊บเดียว
เออแรงอะไรวะเช็คก่อน
หลวงพี่ร่วงมาตอนไหนเนี่ย
แรงจัง
อี
ไอ้โคตรไก่เอ้ยโคตรโหดเลย
เออเด็กเด็กเด็กเบา
เจ้ามิกอะมัน เก่ง
กดสิครับ ทิชชู่
อ้าวหลวงพี่เล่นต่อหลวงพี่
อ้าวงั้นก็เชิญออกครับเอา โอเคต่อ
อ้าวหลวงพี่ต่อเหรอ
เอาไปมึงจะเล่นมาได้อ่ะ มึงนี่คิดจะ
เข้ามาดิเข้ามา
ไป
ไม่ถ้าหลวงพี่จะเล่นก็หลวงพี่ก็เข้ามาเล่นที่
มึงเล่น
มันอยากเล่นแต่มันแบบ กดตีนอ่ะ
เออ
ลงแม่งก็อยากเล่นอยู่อ่ะกูบอกเลย
หลวงพี่เข้ามาหลวงพี่99เองไปเข้าไปเข้าไป
เล่น
เฮ้ยไม่เอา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 ไม่มีมิกกูไม่เล่นไม่มีมิกกูไม่เล่น
กดพระเอกเยอะเหลือเกินกูเล่นเอง
หลวงพี่จะเล่นปะล่ะ
ไม่เล่น
โอ้ยใครก็ได้สักคนหนึ่งไอ้เหี้ย
ไม่ต้องถามกูแล้วนะไม่เล่น
ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยผมเสียดายหลวงพี่จะขึ้นแล้วแรงอ่ะ ฮะ อ้าวหลวงพี่ไปทำอะไรมาครับหลวงพี่เขียวไม่ใช่หรอเมื่อเย็นน่ะ โอ้ยใครครับเนี่ย
หากันไกลตอนเล็บไม่เจอว่ะ
หลวงพี่ไปทำอะไรมาผมถามหลวงพี่ตอนแรกหลวงพี่เขียวไม่ใช่หรอ ใครทำหลวงพี่ตกครับ
เหี้ยโคตรชิคเลย
พายมีนี่ปะ
ว่า
พายมีไอ้ย้อนหลังกับพี่มิกปะ
มีอยู่
ดูป่ะดูป่ะ
โอ้ยอย่าดูเลย น่าจะเน่า
ไม่หมายถึงดูสองเกมเมื่อกี้ ไม่ใช่
ตอนเกมอะ
เออสอง
อุ้ยเติร์ดอยากดูความโหดพี่ก็บอกไป เอาเฮ้ย ชิบหายแล้ว
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่พี่โคตรแบก
ไหนวะ
กูเข้าไปดูด้วย
ลงโบลงเลยลงเลย
ไหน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 ดูรายการดูรายการดูด้วย
เอ้ยไม่มีอะไรกูปิดเลยปิดดี
เอ้าไปไหนอะเอ้า
มึงเล่นอยู่กับกูครับไอ้ที่ซีดกินทำไมเฮ้ย
ไม่หมายถึงข้างล่างหมายถึงข้างล่าง
พี่ซีดใหญ่ผมเป็นตัวอะไร
กูเล่นกับมึงมึงจะเล่นมึงก็เล่นครับพี่
ไอ้วาโลตัวมันน้อยจังวะ ไม่ทำเยอะ
ว่ามันน้อยนะ เปิดมาหลายปีแล้วเนี่ย
ไอ้
มันปีละแค่ตัวสองตัวเองนี่
โอเวอร์วอตมันมีกี่ตัววะ
ก็เยอะอยู่นะ
DPS ประมาณ
มันมีตั้งหลายสาย
เกิน20เกิน20
เกิน20
support ก็10กว่าตัวแล้วแทงก็10กว่าตัว DPS ประมาณ20กว่าตัว
ทำไมช่องเลือกตัวโอเวอร์วอตกูนึกถึงไอ้พวกเกม Tekken หรือเกมไอ้ที่มัน
เออใช่ใช่
นั้นเลยวะแบบไม่จะแบ่งโซนเลยอะ
เล่นอะไรเพื่อน
ซ้ายกลางขวา
อะไรก็ได้พี่
ไม่ เปลี่ยนมาก
ผมได้ผมว่าจะเล่นตัว
ผมไปเล่นตัวทูเอลไป
ไม่เอาเฮียแม่งเข้าไม่ทันกูก็บ่นกูอีก หลวงพี่อยู่ไหม
เฮ้ยกูอยากเห็นเจ็ตว่ะจริงกูอยากเห็นเจ็ต
เอาเลสเดี๋ยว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 ไปเลสเดี๋ยวไป
ไม่อยากเล่นเจ็ดว่ะ
<laughs> แล้วแต่ผมกูพูดเล่นอยากเล่นเลยเล่นเลย
ผมเล่นเจได้ผมไป
แล้วมึงเล่นอะไร
ผมเล่น
อันนี้มันเล่นสโมก
โอเมนให้
ชิบหายเล่นอะไรดีวะ
เล่นเจ็ตไปเดี๋ยวกูเทรดไปเล่นเจ็ตไป
สวย
มึงแค่พุ่งเข้าไปเดี๋ยวกูตามเทรดอย่างเงี้ยกูไม่อยากเข้าก่อนแหละ
ผมฉีกเป้าพอเพื่อนฉีกเป้าเข้าไปในสโมก
เดี๋ยวกูเทรดให้
เฮ้ยเขาดูอะไรกันนะขอดูด้วย
My spirit is an unquenchable fire.
Your team has destroyed
Focus.
Your team has destroyed an inhibitor. An enemy has been
ดูอะไรมาวะ
Lies within.
เหี้ยแม่งด่าพวกเราอยู่เหี้ยลงไปมันไม่พูดเลย
Never falter.
อย่าไม่ใส่ยับเลยว่ะพัด ไอ้เชี่ยกูเจอโอคุสกิยูตะ
I have seen too
เอ้ยโอคุสึ
and
โอคุ
โอโคสุยูตะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอเกตโทซึงรู้ไอ้สัตว์ เอ้ยเกตโทซึงรู้มันแพ้ไม่ใช่เหรอ
เคยซุดกันมาแล้วนี่เออ
เออเกตโทแพ้ไงไอ้เหี้ย
We have learned as much as we have
มันปิดชื่อนี่ ปิดเปล่าวะ
ใคร
ไอแคมอะ
ไม่ปิดไอ้แค่ไม่ปิด
ไม่ปิดนะ
เหี้ยพงน้ำลายแห้งเลยสัตว์
กาลิครับลูดอฟ
ควยสัตว์ก่อนกลับโดนเหี้ยอะไรสัตว์เจ้าของร้านเอาเราประกอบปากไอ้เหี้ย
มันใส่มึงยับเลยว่ะไอ้มิกเพื่อนอ้าวไม่ใช่มิกนี่
ไอ้มิกมันไปเสือกเรื่องชาวบ้านอยู่พี่อ่ะ
ใช่เหรอ
ไปพงขอวินแรก ขอเดินขอเอาความมั่นใจก่อน
ขอเร็วๆได้ป่ะเดี๋ยว
กูแดนสวิตนะ
ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ให้สองสอง
ไอ้พงถ้าจะให้ดีอ่ะมึงดัดตรงนี้
พงออกโค้ดไม่ดิพง
ถ้ามันมึงดัดตรงที่กูตีกันมึงหันเข้าสวิตช์ไม่เจอมึงก็สโมกไม่เจอมึงก็เดินไปปิดสวิตช์แล้วก็ให้เพื่อนล็อก
จะได้เข้า smoke มันกูแฟดออก smoke ให้
เดี๋ยวดัดเข้ามึงต้องดัดไปตรงนี้ผมเดี๋ยวติ๊กให้
ถ้ามึงแดไปเลย smoke เดี๋ยวกูแฟดออก smoke ให้เอาไปเลย
โอเคโอเค
เอาไปเลยเข้าเร็วบายไปเลย
ตายไปเลย
เอาแล้วไอ้ปันไปเล่นนู่นเหรอ
ขอเอาความมั่นใจก่อนมึงดัดไปตรงนี้ขวานะ
ระวังระเบิดระวังระเบิด
มาน้อยจากเมืองนนท์มาน้อยเมืองนนท์ มาซ้ายไม่มี นี่นี่กัดโดนกัดโดนกัดโดนเบกกิ้งขัดเบกกิ้งขัดตรงแดไปเอามัน
กูมืดกูมืดกูมืด
ไอ้เหี้ยมันบายกว่าดิเพื่อน
ไม่แพ้เลยไม่สน
กูคิวจออยู่มิด
ไปละ
โอ้โหเฮ้ยทำไมมันไวจังวะ
We must all
เฮ้ย
destroyed an inhibitor.
กูหนักจริงไอ้เหี้ยเนี่ย
กูเห็นเฮียอะไรเนี่ย
สวย
มันแทงอะมิกไอ้เหี้ย
โอเคเพื่อน
เฮีย อุ้ย ไอ้เฮียเกตโทเจอยูตะไอ้สัตว์หายละ
เอาว่ะเชี่ย
อยู่ตูด
ไอ้เฮียสิ่งที่เราก็แพ้แล้วดิ ไอ้เฮียเกตโทเจอยูตะไอ้สัตว์
Never falter.
คนไทยเลยนะ
พัดไอ้ไม่ใช่ใครนะพงขอเชลิฟมาเดี๋ยว พงมึงเชลิฟไอ้นี่ปะไอออนปะ
โอเมนมันบายสวนมึงเหรอไอ้พงเมื่อกี้
มันบายตอนที่กูเราจะเข้าไปเทรด
Lies within.
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นตรงนั้นกองตรงเหี้ย
รอตัดก็ได้เหี้ยไม่เอาไม่ปืน
มันไม่ปืนอะรอไปใครมีปืนเล่นก่อนเลยกูสโมก
นะบอมแบบ
ไอ้หน้าอยู่นี่
เออมาสโมกมิดให้
เฮ้ยสมองไม่
Never fear change.
มัน smoke A แล้วโอเมนอะในหน้าอยู่ใน A site A short แล้ว
โอ้ย
ไม่ทันว่ะเพื่อน
เก็บปืนกูได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ็ดกันสวยเลน่าอยู่ short เลน่าอยู่ short
We have learned as much as
เดี๋ยว เอาปืน
เฮียมึงไม่เอาฮิวเลยเหรอไอ้เหี้ย
เอาปืนแป๊บนึง
มิด
เฮ้ยคิวจอยอยู่ A
วินเนเบิลวินเนเบิลวินเนเบิล
มิดเป็นโซว่า
ไปแล้ว
มิดใช่ปะบีเคลียร์อย่างเงี้ย
หายไปแล้วหายไปแล้วมิดมันหายไปแล้วนะ
ระวังนะเว้ยมิก
เอาฮิวก่อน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 
ไปเดี๋ยวกูนำให้ไปไปไปบินไงไปกูมีปืน
พัดมีเกาะปะ
มีเกาะ150แต่ใกล้หมดแล้วต้องรีบไป
ใกล้หมดแล้ว
กูมีไอ้นี่มี
เฮ้ยเฮ้ยเอา
ดอก
ปืนไปเอาปืนไปเอาปืนไปเร็ว
มาแล้วเว้ยหนึ่งสองสาม
เประตูให้ไปเลยไปเลยเกาะกูหมดแล้ววะ
เอาบอมมาบอมมามิดกูแค่นี้บอมมา
ๆเอาละครับเลือด100ได้อยู่
เล่นเม
รอเทรดรอมาร์เก็ตตัวหนึ่งสวยพัดซีทีซีทีกูว่าซีทีเฮ้ยไอ้เหี้ยมาร์เก็ตว่ะ
มาเก็ตมาเก็ต
เจ๊กนี่มึงยิงรอดแล้วผ่อนเลย
สวยไม่เป็นไร
เหี้ยสึกมึงเอากูละ
สวย
โอ้ยผมช้าไปมุมมันแคบมันเทไม่ได้ปะ
มึงแพ้มันอยู่แล้วเจ๊กเป็นในเชเกตโฟอ่ะในเรื่องก็แพ้
กูเป็นไอ้เหี้ยอีกสมองอะขึ้นแล้วนะ
เคนจาคุ
เจจะคุ
สมอง
สมองไอ้เรียกเขาเสี่ยวเลยสัตว์
เอาก็พี่กูไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยพี่กูเห็นมันเปิดสมอง
เหี้ยอยู่ตาเจอเกตโฟเว้ย